สวัสดีครับ วันนี้นะครับเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอการทำ ก๊าซออกซิเจนนะครับโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ทำถังออกซิเจนที่ไว้ใช้ในบ่อปลานะครับบ่อพลาสติกบ่อปูนบ่อซีเมนต์บ่อดินนะครับสามารถที่จะ ใช้ได้นะครับโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีอะไรครับ ถังนะครับถังเหลือใช้ถังอะไรก็ได้นะครับ ถังแล้วก็มีมีฝา ถังไม่มีฝานี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้เติมน้ำเข้าไปอยู่ ถังนะครับ ก็จะเป็นถังเหลือใช้สองอันสามอันนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นข้องอสองอันนะครับ ข้องอสองอัน แล้วก็ เกลียวนอกนะครับเกลียวนอก แล้วก็ วาล์ววาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำสองอันนะครับ อีกตัวหนึ่งไปไหนใคร วาล์วน้ำตัวนึง เห็นไหม เออวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำ เหลือใช้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาวนะครับ เลื่อย ท่อ พี วี ซี สี่หุนนะครับท่อ พี วี ซี ไม่จำเป็นต้องสี่หุนนะครับเป็นหกหุน เป็นหกหุนหนึ่งนิ้วสองนิ้วก็ได้นะครับ เจาะรูนะครับ วิธีการเจาะรูก็เจาะรูบนกับเจาะรูล่างตัวนี้รูข้างล่างนะครับจะเป็นน้ำ ออกรูข้างบนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเข้านะครับ หลังจากเราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับเราก็ นำ เกลียวนอกนะครับ หมุนใส่เทปพันเกลียวสีขาวนะครับแล้วก็จุ่มลงไปใน กาวเลยนะครับหลังจากจุ่มเสร็จแล้วนะครับเราก็ หมุนใส่ ตรงที่เราเจาะรูตรงถังนะครับ กาวมันจะไปเปื่อยมันจะไปทำปฏิกิริยากับเทปพันเกลียวทำให้มันเปื่อยนะครับ เปื่อยเสร็จแล้วมันก็จะ มันจะไปติด กับ พลาสติกนะครับมันจะอยู่ ประมาณสักนาทีสองนาทีมันก็จะอยู่ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็หมุนเหมือนกันครับ ต่อไปเราก็ใส่ ข้องอนะครับข้องอเวลา ตรงนี้ก็ใส่ข้องอนะครับ เราสามารถที่จะหาใช้ได้นะครับ ท่อที่อยู่ในฟาร์มของพวกเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะครับ นี้เราก็ มันมีประโยชน์นะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับตอน ไฟฟ้าดับนะครับ ไฟฟ้าดับมันก็ เป็นยังไงครับไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับมัน ปลานอกน้ำนะครับ อ้าวเชิญครับ มาดูครับเพราะว่ามันมันต้องใช้ ที่ สูงนะครับ ตัวนี้ นี่เราทากาวนะครับอย่าให้มัน อย่าให้มันอากาศมัน เข้าไปนะครับ ถ้ามัน อากาศเข้าไปเวลา ดูดน้ำนะครับ มันจะดูดน้ำ ได้ไม่ดีนะครับ เราต้องทากาวให้มันแน่นๆนะครับ เสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำมา วางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เทปพันเกลียวพันตรงปากน้ำเข้านะครับ เพื่อเวลา เราหมุน มันจะได้แน่น อากาศมัน จะได้ มันจะมีแรงดันเองนะครับแรงดัน ภายในถังเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดเวลานะครับอย่างนี้ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงบ่อบ่อปลาใน บ่อซีเมนต์นะครับการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ ข้อดีของการเลี้ยง เราเราสามารถจำกัดพื้นที่ใช้พื้นที่ ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็ เราจะจับปลา ได้นะครับไม่เหมือนในบ่อดินบ่อดินต้องจับเยอะนะครับ เผื่อปลาบางครั้งมันไม่ได้ไซส์ไม่ได้อะไรนะครับ มัน จับไม่ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดวาล์วน้ำนะครับปิดตรงนี้นะครับ ปิดแล้ว แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมน้ำ น้ำน้ำเติมเติมน้ำเข้าไปนะครับ ให้มัน เต็มถังนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยปล่อยนะครับประโยชน์ ของการทำ ท่อออกซิเจนแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะครับก็ก็เพื่อว่า ตอนไฟดับนะครับมีประโยชน์มากมายนะครับหรือ เราจะ สูบน้ำ ออกจากบ่อนะครับขึ้นมาข้างบนก็ได้นะครับ หลังจากที่เราไปศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ มีความรู้พอประมาณก็ลองมาปรับใช้นะครับซึ่ง ในการ พัฒนาในฟาร์มของพวกเรานะครับเราก็ คิดหาวิธีการต่างๆเพื่อจะเป็นการลดต้นทุนนะครับระหว่างน้ำ เต็มถังนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงการเลี้ยงปลาใน บ่อซีเมนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงปลาหมอนะครับ แต่ก่อนเราเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับหลังจากบ่อผ้าใบมันเกิดปัญหาก็คือ มันพังง่ายนะครับ นก พอถึงฤดูหน้าหนาวเข้าหน้าแล้งนกก็จะมากินนะครับ การจัดการมันมันยากกว่าเลยปรับเปลี่ยนวิธีนะครับเพราะว่าครั้งแรกเป็นการลงทุน หาประสบการณ์หาความรู้ซะก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเรา จะลงทุนแล้วก็ทำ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 เลยนะครับ เราก็ต้องมีความรู้บ้างนะครับ สำหรับ การ เลี้ยงปลาอันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงปลากดนะครับ ปลากด ปลากดเหลืองนะครับสองบ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อบ่อที่หนึ่งกับบ่อที่สองตัวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาหมอ บ่อต่อไปก็จะเป็นบ่อปลาหมอนะครับ เราเลี้ยง จากการศึกษาหาความรู้จากผู้รู้ต่างๆนะครับ อัตราการกินอาหารนะครับ มันมันมันไปได้นะครับถ้ามันมีออกซิเจนนะครับมีการฟอกอากาศมีการตีอากาศให้มัน ให้มันอากาศที่เพียงพอเราสามารถที่จะเลี้ยงได้อย่างในบ่อต่างๆถ้าเราไม่มี ออกซิเจนนะครับการเลี้ยงปลาต่างๆ ก็ไม่เจริญเติบโตบางครั้งนะครับ มันก็จะ น็อกน้ำตายวันละห้าตัวสิบตัวนะครับทำให้เราเสียประโยชน์ในการจัดการฟาร์มของพวกเรานะครับเอาเต็มแล้วนะครับหลังจากเต็มแล้วนะครับ ก็ ปิดให้มันแน่นๆนะครับ เราก็ปิดตรงนี้มันแน่นๆ หลังจากปิดแน่นแล้วก็มาเปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดด้วย ต้องเปิดพร้อมกันนะครับเดี๋ยว ถ้าเราเปิดไม่พร้อมกันนะครับ การการออกมันก็จะไม่ออก เดี๋ยวลองดูใหม่ เวลาเปิดข้อสำคัญนะครับ เราต้องเปิดให้มันพร้อมกันระหว่าง น้ำเข้ากับน้ำออกนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ ปิดแล้วก็ปิดวาล์วตรงข้างล่างนะครับ นี่นะครับ น้ำมันกำลังจะ ดูดนะครับ น้ำมันก็ กำลังดูดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะดูดเข้าไปในนี้นะครับมันก็จะเกิดแรงดัน ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ